ขั้นตอนการติดต่อมิซูมิเมื่อเกิดเหตุขัดข้อง หากมีเหตุขัดข้องในขั้นตอนการขอราคาหรือสั่งซื้อ ลูกค้าสามารถติดต่อมิซูมิได้โดยตรง โดยการกดปุ่ม Contact MISUMI ซึ่งแบ่งเหตุขัดข้องออกเป็น 2 กรณี ดังนี้ กรณีที่ 1 จำนวนสินค้าในสต็อกไม่เพียงพอต่อความต้องการ สามารถกดที่ปุ่ม Contact MISUMI ได้ทั้งจากหน้าสินค้าหรือหน้ารถเข็น เมื่อกดปุ่ม Contact MISUMI แล้ว จะปรากฏ Inquiry Form สำหรับกรอกจำนวนสินค้าและวันจัดส่งที่ต้องการ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อย ให้กดปุ่ม Send Inquiry เพื่อส่งคำร้องมายังมิซูมิ กรณีที่ 2 รหัสสินค้าไม่ถูกต้อง สามารถกดปุ่ม Contact MISUMI ได้จากหน้ารถเข็น จากนั้นให้กรอกรหัสสินค้าที่มีเหตุขัดข้อง และกดปุ่ม Send Inquiry เพื่อส่งคำร้อง ซึ่งทั้งสองกรณีหลังจากกดปุ่ม Send Inquiry จะปรากฏหน้าต่างข้อความ แสดงให้เห็นว่าคำร้องได้ถูกส่งสำเร็จแล้ว สามารถกดปุ่ม Go to Inquiry เพื่อติดตาม หรือตรวจสอบสถานะรายการ Inquiry ต่างๆ ได้ที่หน้า Inquiry List หากได้รับการตอบกลับจากมิซูมิในกรณีที่หาสินค้าได้ตามต้องการ จะปรากฏปุ่ม Add to Cart ลูกค้าสามารถเพิ่มสินค้าใส่รถเข็น และดำเนินการสั่งซื้อตามขั้นตอนปกติได้เลย หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูคู่มือการใช้งานได้ที่เว็บไซต์มิซูมิ